พะเยา อีกหนึ่งจังหวัดทางภาคเหนือของเมืองไทย ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปตะลุยเที่ยวจังหวัดพะเยา ใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์กันสัก 3 วัน 2 คืนค่ะ จะม่วนขนาดไหนไปแอ่วพะเยากันเลยเจ้า พวกเราออกเดินทางจากกรุงเทพตอนกลางคืนค่ะ โดยเหมารถตู้ส่วนตัวไปกัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 ชั่วโมง ถึงจังหวัดพะเยากันประมาณ 6 โมงเช้าค่ะ สถานที่แรกที่ไปนั่นก็คือกวานพะเยาค่ะ มาถึงแล้วเราแวะไหว้อนุสาวรีย์พ่อขุนงามเมืองเป็นอันดับแรกค่ะ จากนั้นก็เดินเล่นถ่ายรูปชิลๆ บริเวณกวานพะเยาแห่งนี้มีจุดชมวิวที่สวยงาม และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของคนพะเยาและนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ถ่ายภาพชมวิวกันเสร็จแล้วเราเดินทางต่อไปที่วัดศรีโคมคำ วัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยา ตั้งอยู่ริมกวานพะเยา และวัดแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง พระพุทธรูปใหญ่ที่สุด และเก่าแก่ที่สุดในแผ่นดินล้านนา ชาวพะเยาถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง โดยทุกเดือน 6 ของทุกปี จะมีงานนมัสการพระเจ้าตนหลวงวัดศรีโคมคำ ไหว้พระขอพรกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาเข้าที่พักกันค่ะ วันนี้เราพักกันที่โรงแรมภูกลอง ที่พักหรูสไตล์โมเดิร์น โดดเด่นสูงสง่าริมกวานพะเยาค่ะ ที่เลือกพักที่นี่เพราะเดินทางสะดวก ห้องพักสะอาดตกแต่งเรียบหรูสบายตา ราคาก็ไม่แพงค่ะ และยังไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองพะเยา แถมมองเห็นวิวกวานพะเยาได้อีกด้วยค่ะ เก็บของเข้าที่พักเสร็จแล้วพวกเราก็ไปนั่งเรือชมกวานพะเยากันค่ะ ไปไหว้พระที่วัดติโลกอาราม ตั้งอยู่ในกวานพะเยา เป็นพระอารามหลวงในรัชสมัยพระเจ้าติโลกราช ปัจจุบันตัววัดจมอยู่ใต้กวานพะเยา ยกเว้นส่วนยอดพระธาตุที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมา เพราะเนื่องจากปีพุทธศักราช 2482 กรมประมงได้ก่อสร้างประตูกั้นน้ำ ทำให้แม่น้ำอิงและลำน้ำสาขาเกิดการเอ่อล้นเข้าท่วมชุมชนโบราณ จนเกิดทะเลสาบน้ำจืดขึ้นมา เรียกว่ากวานพะเยา นักท่องเที่ยวนิยมนั่งเรือข้ามไปไหว้พระขอพรที่วัดกันค่ะ แดดร่มลมตกบอกลาวันแรกของทริปนี้ด้วยมื้อเย็นอร่อยๆ ที่ครัวออโรรา ร้านอาหารขึ้นชื่อจังหวัดพะเยาที่ต้องไปเช็คอินสักครั้ง ร้านตั้งอยู่ริมกวานพะเยา มองเห็นวิวดอยหลวงพะเยาไกลๆ ในตอนเย็นจะมองเห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากค่ะ เมนูขึ้นชื่อของร้านนี้ที่ห้ามพลาดก็คือเมี่ยงปลาเผา สลัดออโรรา กุ้งฝอยทอด นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารเหนือ อาหารยุโรป อาหารไทยให้เลือกทานมากมายเลยล่ะค่ะ ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรหน้าที่พักและทานมื้อเช้าของเรา อิ่มท้องแล้วก็บอกลาเมืองพะเยา เดินทางต่อไปยังอำเภอภูซาง เราแวะเที่ยวน้ำตกภูซางกันค่ะ น้ำตกภูซางตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูซาง เป็นน้ำตกชั้นเดียวไหลมาจากเทือกเขาดอยผาหม่น ไหลลงมาจากหน้าผาหินปูน ตกลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่างสูงประมาณ 25 เมตร มีความพิเศษกว่าน้ำตกทั่วไป คือน้ำจะอุ่นมีอุณหภูมิประมาณ 35 องศาเซลเซียส น้ำใสอมเขียวสะอาด บริเวณน้ำตกมีแอ่งน้ำให้เล่น สามารถนอนแช่น้ำได้ค่ะ จากนั้นเดินทางต่อไปที่อำเภอเชียงคำค่ะ ซึ่งระหว่างทางเราแวะทานมื้อกลางวันกันที่มิสเตอร์ป๊อปอายคาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆสุดชิคในตัวอำเภอเชียงคำ เมนูเด็ดของที่นี่ก็คือเบอร์เกอร์ที่ทำสด อร่อยมากๆค่ะ และโรตีพิซซ่า ขนมหวานก็มีหลากหลาย ใครผ่านมาแถวนี้แวะมาฝากท้องเช็คอินกันได้นะคะ เลยคาเฟ่ไปนิดก็ถึงอีกหนึ่งจุดเช็คอินของอำเภอเชียงคำค่ะ นั่นก็คือวัดนันตาราม เป็นวัดที่อนุรักษ์วิหารศิลปะแบบไทยใหญ่ ตัววิหารสร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ตกแต่งลวดลายฉลุไม้อย่างสวยงาม ทั้งลวดลายแกะสลัก หลังคาซ้อนชั้นมุงแป้นเกล็ด หรือกระเบื้องไม้ที่ลดหลั่นลงตัว ส่วนภายในวิหารก็ดูขรึมขลัง เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา มีเจดีย์แบบไทยใหญ่ ศิลปกรรมต่างๆ ถือว่าทรงคุณค่า และน่าประทับใจแก่การไปเที่ยวชมเป็นอย่างยิ่งค่ะ เดินทางต่อไปยังที่พักของเราคืนนี้ที่อำเภอปงค่ะ กับที่พักที่ชื่อว่า Magic Mountain Cafe ร้านกาแฟวิวหลักล้านในตำนานที่ตั้งอยู่บนผาช้างน้อย ซึ่งตอนนี้เขามีบริการห้องพักแล้วค่ะ ที่พักจะสร้างเป็นบ้านไม้หนึ่งหลัง แบ่งเป็น2ห้อง พักได้2ท่าน ราคาห้องละ 3,000 บาท รวมอาหาร2มื้อ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องก็จะมีเตียงนอนสำหรับ2ท่าน ห้องน้ำในตัวพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น สามารถชมวิวด้านนอกได้ด้วย และตอนเช้าเราจะได้พบกับสายหมอกที่จะเข้ามาทักทายถึงปลายเตียงกันเลย เช็คอินเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วเรายังพอมีเวลาเหลือค่ะ เลยซื้อทริปพาไปเที่ยววนอุทยานภูลังกา สามารถติดต่อรถ 4WD ขึ้นยอดดอยได้ที่วนอุทยานเลยค่ะ ราคาตกคันละประมาณ 1,000 บาท ขึ้นมาจนถึงจุดเดินเท้าได้ ทำให้เดินจริงแค่ 800 เมตรโดยประมาณเท่านั้น ก็จะได้ยืนแอคท่าถ่ายรูปเก๋ๆบนยอดเขากันแล้ว ซึ่งที่นี่สามารถมาเที่ยวได้ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นค่ะ ส่วนอาหารเย็นวันนี้เราฝากท้องไว้กับหมูกระทะอร่อยๆในที่พักค่ะ นั่งปิ้งหมูไปชมวิวยามค่ำคืนไปฟินมากๆ เช้าวันสุดท้ายตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าหน้าที่พักค่ะ กับจุดชมวิวผาช้างน้อย สวยงามสุดๆ มีทะเลหมอกมาทักทายยามเช้าด้วยค่ะ ทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักค่ะ ก่อนเดินทางกลับ แวะเที่ยวอุทยานแห่งชาติภูนาง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอปง อำเภอดอกคำใต้ และอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา สถานที่ที่น่าสนใจในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูนางนั้น มีให้ท่องเที่ยวหลากหลายเลยล่ะค่ะ วันนี้เรามีเวลาน้อย เลยแวะเที่ยวแค่บริเวณน้ำตกทานสวรรค์ ซึ่งเป็นน้ำตกหินปูนขนาดกลางที่เกิดจากลำห้วยหลายๆสายไหลมารวมกัน และตกจากหน้าผาลงมาเป็นน้ำตกทานสวรรค์ และแวะถ่ายรูปสวยๆกับต้นสมพงยักษ์อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี ที่สูงตระหง่านบริเวณหน้าทางเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง ก่อนเดินทางกลับบ้านกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิว Channel และติดตามแฟนเพจชิวไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา